หัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถานพัฒนาทักษะแรงงานรองรับนโยบาย Soft Power การพัฒนาฝีมือแรงงานรองรับนโยบาย Soft Power ให้เกิดแรงบันดาลใจในการฝึกอบรม ให้กับแรงงานเข้าสู่ตลาดแรงงานด้าน Soft Power ตลอดจนขีดความสามารถในการผลิตแรงงาน ให้สูงขึ้น
สำหรับผมคนใหม่สำหรับกาญจนบุรีมาอยู่ยังไม่ถึงสองเดือนนะครับ ก็มีอะไรก็แนะนำได้นะครับ ครับสองท่านจัดงาน จังหวัดกาญจนบุรี ครับวิทยากรนะครับจากภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมกันฝึกผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามสิบสี่กาญจนบุรีรู้สึกด้าน ผลผลิต แรงงานของอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ในสายที่ท่านนับถือได้โปรดดลบันดาลปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่านเปิดกิจกรรมเสวนาและสัมมนาการพัฒนาทักษะซอฟต์พาวเวอร์ณบัดนี้
ในลำดับถัดไป ขออนุญาตถ่ายภาพร่วม